วันที่หนูไปกินโอมากาเสะพี่ไปด้วยได้ปะล่ะ
พี่หนูจะไปกับ linglingkwong
โอ๊ย ไม่เดี๋ยวไปอยู่อีกโต๊ะหนึ่งได้ปะล่ะแบบอยู่ห่างๆอ่ะ
ก็ได้
ออมหนูจะปิดโอมากาเสะกินกันสองคนไม่ได้ค่ะลูก cannot ค่ะ โอเคไหมอยู่อีกโต๊ะหนึ่งก็ได้อยู่มองอยู่ห่างๆจะไม่เข้ามาแทรกได้ไหมล่ะ ออมไม่เต็มใจด้วยซ้ำออมจะอยู่กันสองคนในโลกเหรอ
ได้ค่ะ เพราะว่าในการโอมากาเสะนะคะ ต้องมีการแชร์แชร์รูปนะคะ และ ต้องมีแค่ linglingkwong เท่านั้น
สองคนเท่านั้นเหรอปิดร้านเหรอ เดี๋ยวไปแอบเดี๋ยวไปซ่อน เดี๋ยวปลอมตัวเป็นเชฟ อยากอยากให้ไปทานเร็วๆเนี่ยเนี่ยทุกคนรออ๋อเขาจะไปสวีกันขอโทษค่ะโอ้ไปสองคนเออตายแล้วขอโทษค่ะไปสักทีเถอะค่ะประชาชนบอกไปสักทีค่ะรออยู่ค่ะ
อ๋อแล้วดูไปด้วยได้ไหม
นี้
ไม่ได้แต่ว่าจ่ายตังค์ได้บอกซิว่าจ่ายตังค์ให้ได้
เหนื่อยด้วยแล้วเรา